ถ้าคุณมีเงินหนึ่งแสนบาทคุณจะทำอะไรก่อนครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไปปลดหนี้ หลายคนบอกว่าอาจจะไปซื้อสิ่งที่ฉันต้องการ หลายคนบอกว่าจะพาพ่อแม่ไปเที่ยว หลายคนจะให้พ่อแม่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่โอป้าอยากจะแชร์กับคุณครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณสามารถที่จะสร้างรายได้หนึ่งแสนบาทภายในกี่วัน กี่เดือน กี่ปี หรือตามที่ใจคุณปรารถนาครับ ตอนที่โอป้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ มีเงินเดือน หกหมื่นห้าพัน วันนั้นคิดเล่นๆครับ อยู่ๆแบบเรานั่งอยู่ในห้องประชุมคนเดียว เราคิดว่าเฮ้ย ถ้าฉันจะมีเงินแสน ฉันจะต้องขาดอีกกี่บาทวะ คำตอบคือ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็เงินเดือนเรา หกหมื่นห้าพัน บวก สามหมื่นห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งแสน บาทถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถามหน่อยครับ ความเป็นจริงคือคุณสามารถออมเดือนละแสนได้ไหมครับ ในตอนที่คุณเป็นมนุษย์เงินเดือน คำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะอะไร มันมีค่าใช้จ่ายครับ เราเป็นคนที่มีค่าครับในตอนนั้น ค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่ารถถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณถูกหั่นเงินลงไป หลายคนท้อใจครับ เออ ฉันไม่สามารถที่จะเก็บเงินแสนได้ในระยะเวลาได้รวดเร็ว เพราะว่าฉันต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถอะไรต่างๆนานา ปรากฏว่าเราก็เลยทิ้งความฝันของเราไปครับ ที่จะเริ่มมีแสนบาทแรกในบัญชี คือเราไม่เคยแตะเงินแสนบาทเลยในตอนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แต่พอครั้งหนึ่งครับที่เรามีฉุกคิดว่า เอ๊ะ แล้วถ้าฉันมีเงินแสนในบัญชีจริงๆล่ะ ฉันจะทำยังไงดีนะครับ คำตอบก็คือลงทุนให้กับตัวเองครับ สิ่งที่โอป้าทำนะครับ ก่อนที่จะมีเงินแสนคือโอป้าเนี่ยลงทุนกับตัวเองครับ โอป้ามีเงินหนึ่งร้อยบาทในกระเป๋าตังค์นะครับ โอป้าแบ่งห้าสิบบาทไปซื้อหนังสือที่เซเว่นมาอ่านเพื่อพัฒนาตัวเอง หลายคนคิดว่าการซื้อหนังสือเนี่ยคือการสิ้นเปลืองถูกไหมครับแต่พี่เชื่อไหมครับ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยสร้างมูลค่าให้โอป้าแบบเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงคลาสออนไลน์หรืออาจจะเป็นสัมมนาที่โอป้าเข้า วันนี้การที่คุณจะสร้างเงินหนึ่งแสนบาท เมื่อก่อนโอป้าคิดว่าต้องใช้เวลาถึงประมาณ หนึ่งถึงสาม ปี เพราะอะไรรู้ไหมครับ คนน่ะมักจะออมเงินตอนที่เหลือจากใช้จ่ายเสร็จแล้วนั่นคือประเด็นสำคัญที่จะพูดวันนี้ครับ คนมักจะออมเงินจากที่เหลือจากการใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถ แต่คนน่ะ ส่วนใหญ่ ที่เป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นคนที่มีเงิน เขาเลือกที่จะออมก่อนและลงทุนกับตัวเองก่อน แล้วนอกเหนือจากนั้นเขาค่อยนำมาใช้จ่าย นี่คือเป็นประเด็นสำคัญของวันนี้นะครับ ตอนที่โอป้าค้นพบว่าเฮ้ยเราออมเงินแล้วมันมีเงินเพิ่มพูนขึ้นมาเนี่ย เราเลือกที่จะโอนเงินให้กับตัวเองก่อนทุกๆเช้า โอป้าโอนเงินให้กับตัวเองทุกๆเช้านะครับ วันละตอนนั้นเริ่มจากออนที่ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาทนะครับ จนเป็นพันบาทเนี้ยเป็นต้น เราก็ออมอย่างเงี้ยครับ เราเลือกที่จะจ่ายให้ตัวเอง สมมติว่าวันนี้โอป้าให้งบตัวเองเนี่ยในการกินข้าวกินขนมเนี่ยอะสมมติว่าสามร้อยบาท เราก็เลือกที่จะออมก่อนหนึ่งร้อยบาท เหลือไว้ใช้สองร้อยบาท คุณก็ใช้อยู่ในสองร้อยหรืออาจจะเหลือเก็บหน่อยก็ได้กันไปนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ครับ โอ้โห วันนี้งบสามร้อยใช้เหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบ ออมยี่สิบ นั่นมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เงินคุณเติบโตได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการออมก็สำคัญ และในเรื่องของพอวัตถุประสงค์ของการเงินของคุณนี่ก็สำคัญครับ สิ่งที่โอป้าทำคือหลังจากที่โอป้าสร้างเงินแสนแรกได้นะครับ พี่ใช่ไหมครับ โอป้าไปลงทุนกับการเรียนคลาสออนไลน์นะครับ คือแบบเติมความรู้ให้กับตัวเอง แล้วก็ซื้อหนังสือเพิ่มนะครับ ซื้อชั้นวางหนังสือ อันนี้คือสิ่งที่โอป้าทำนะครับตอนที่เราได้ค้นพบว่าเฮ้ยหลายคนอาจจะคิดว่าการไปจ่ายเงินคอร์สออนไลน์สัมมนามันเป็นการเสียเงิน ถ้าคุณมี mindset แบบผิดๆแบบนี้นะครับ ต้องรีบแก้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย เมื่อเราบอกว่าเราไปจ่ายเงินซื้อหนังสือผิดครับ เราลงทุนกับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่โอป้าทำโอป้าลงคลาสออนไลน์ประมาณ ห้า คลาสตอนนั้น ตอนนั้นมีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ลงทุนคลาสออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยประมาณสามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาทพี่เชื่อไหมครับ วันนั้นน่ะมันต่อให้ยอดให้โอป้ารายได้เดือนแรกนะครับโอป้าทำได้แสนหนึ่งถูกไหมครับแสนหนึ่งไปลงทุนในเรื่องการเรียน พอเดือนที่สองโอป้าทำได้ได้สามแสนบาทครับ พอเดือนที่สามนะครับโอป้าทำได้แปดแสนบาทภายใน ยี่สิบ วัน หมายความว่าอะไรครับหนึ่งแสนบาทภายใน สามสิบ วัน สามแสนบาทภายใน สามสิบ วัน แต่แปดแสนบาทมันมาภายใน ยี่สิบ วัน เกิดอะไรขึ้นจากการเรียนรู้เรื่องนี้ครับ การลงทุนกับตัวเองโคตรสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถมั่งคั่งรวยได้เท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามที่ใจคุณต้องการ คุณจะมีมากเท่าไหร่ก็ได้ครับ วันนั้นโอป้าคิดอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปันทุกคนนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับ TikTok โอป้าอีสาน แล้วก็ YouTube นะครับ ไอ จี แล้วก็เพจโอป้าอีสานนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ